สวัสดีค่ะ นัทเอวิตราค่ะ วันนี้นัทภูมิใจนำเสนอนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นตู้อบฆ่าเชื้อ UV นั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่ามีขนาดไซส์เล็กนะคะ ที่เหมาะนะคะ แก่การไปตั้งไว้ที่คอนโดที่ต้องการพื้นที่น้อยๆนะคะ หรือว่าคุณแม่บางท่านเนี่ยต้องปั๊มนมในที่ทำงานนะคะ และการจะต้องเอาเครื่องปั๊มนมเนี่ยนะคะ กลับมาล้างที่บ้านบางทีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความสะอาดนะคะ ดีกว่าไหมที่จะไปตั้งไว้ที่ทำงานเลยนะคะ ล้างเสร็จก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลยค่ะ วิธีการใช้นะคะเหมือนกันง่ายๆนะมีทั้งโหมดที่จะเป่าให้แห้งอันนี้นะคะ drying นะคะ แล้วก็โหมดฆ่าเชื้อ โหมดอัตโนมัติที่ทำทั้ง2อย่างนะคะ แล้วก็โหมดที่จะเก็บรักษานะคะ ดังนั้นตู้อันนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้เก็บขวดนมได้ด้วยนะคะ แต่ว่าวิธีการใช้ค่ะ เก๋กว่านั้นคือเราสามารถเลือกเวลาได้นั่นเองนะคะ เวลาเช่นว่าถ้าสมมุติเราเลือกปุ่มออโต้นะคะ จะมีเวลาให้เลือกตั้งแต่ 41 นาที 51 นาที 61 นาทีนะคะ ความต่างก็คือว่า เวลาในการเป่าให้แห้งเนี่ยมันจะนานกว่านั่นเอง เหมาะสำหรับการที่เราใส่ผลิตภัณฑ์ลงไปในนี้เยอะๆๆๆหลายๆชิ้นนะคะ แต่ถ้าใช้ของน้อยชิ้นก็ใช้จำนวนเวลาที่น้อยลง ส่วนเวลาในการทำการฆ่าเชื้อเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วคือประมาณ 10 นาทีนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราสามารถใส่ลงไปในนี้นอกจากขวดนมนะคะ ต่างๆแล้วก็จะมีของเล่นลูกเช่นบาร์บุ๊กแบบนี้นะคะ หนังสือผ้าแบบนี้นะคะ ยางกัดแบบนี้นะคะ ตุ๊กตานะคะ รวมไปถึงพวกจุกหลอกด้วย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เด็กเนี่ยกำลังชอบเอาเข้าปากนะคะ วิธีการก็กดตรงนี้ง่ายๆนะคะ ใส่สิ่งต่างๆลงไป ถ้าเป็นขวดนมนะคะ ก็พยายามหงายนะคะ หงายเข้าไว้แล้วกันนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้ววิธีการเลือกนะคะ เราก็เลือกเวลาสมมุติถ้าปุ่มแรกคือ 41 นาที กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น 51 นาที ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น 61 นาที แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็จะเริ่มทำงานนั่นเองนะคะ ระหว่างการทำงานนะคะ ถ้าเป่าให้แห้งเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน และถ้าทำการฆ่าเชื้อจะเป็นอีกสีหนึ่งนั่นเอง แค่นี้ค่ะ ง่ายๆมากเลยนะชอบตรงที่ว่าเครื่องเล็กน้ำหนักเบา สมมุติว่าเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สามารถที่จะพกเอาไปแล้วก็ไปเสียบปลั๊กที่โรงแรมใช้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ